โนโลยีมีผลกระทบที่ทำให้เกิดความเสียหาย จึงต้องมีความตื่นตัว และหมั่นติดตามความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ ให้ทันตามความก้าวหน้า และเลือกนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับสถานภาพและสิ่งแวดล้อมของตนเอง เทคโนโลยีมีการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค จึงเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เรื่อยๆ เทคโนโลยีที่กำลังจะหายไป แผ่นดีวีดี วีซีดี เนื่องจากดีวีดี วีซีดีมีความจุน้อย อาจถูกแทนที่ด้วยแฟลชไดรฟ์ที่มีความจุมากกว่าและพกพาสะดวก นาฬิกาข้อมือแบบอนาล็อก ปัจจุบันได้มีนาฬิกาที่ใช้แบบดิจิตอล และมีอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ดูเวลาแทนนาฬิกาได้ เช่น โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์พื้นฐานแบบมีสาย เนื่องจากโทรศัพท์พื้นฐานแบบมีสาย พกพาไม่ได้ ไม่มีความสะดวก ปัจจุบันผู้คนได้มีการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนมาก เพราะพกพาสะดวก อินเทอร์เน็ตไดอัลอัพ ที่เป็นการต่ออินเทอร์เน็ตแบบใช้สายโทรศัพท์ต่อ ในปัจจุบันได้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบโมเด็มหรือไวไฟหรือ 3G เข้ามาแทนที่แทบจะทุกครัวเรือน กล้องฟิล์ม หาซื้อยาก และที่จะล้างฟิล์มก็หายาก จึงทำให้ผู้คนนิยมใช้กล้องดิจิตอลที่ไม่เปลืองฟิล์ม เพราะอาศัยอุปกรณ์บันทึกที่สามารถลบข้อมูลและนำมาใช้งานใหม่ได้ เครื่องฉายภาพยนตร์แบบฟิล์ม เนื่องจากปัจจุบันโรงภาพยนตร์ต่างๆ พัฒนาใช้ระบบดิจิตอล และมีแนวโน้มพัฒนาเป็นระบบสามมิติ อาจมีราคาถูกกว่าเครื่องฉายแบบฟิล์ม เทคโนโลยีที่กำลังจะหายไป ได้แก่ โทรเลข เนื่องจากปัจจุบันเกิดการบริการโทรคมนาคมและบริการไปรษณีย์ที่มีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว และสามารถเข้าถึงผู้ใช้บริการมากมาย โทรศัพท์มือถือ อีเมล โทรสาร บริการ EMS และธนาณัติออนไลน์ ที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวก ฟลอปปี้ดิสก์ ที่เลิกใช้กันมานานแล้ว ตั้งแต่มีแฟลชไดรฟ์กำเนิดขึ้นมา เนื่องจากแฟลชไดรฟ์สามารถบรรจุข้อมูลได้มากกว่า และมีขนาดกะทัดรัด วอล์กแมนในสมัยก่อนเป็นที่นิยมกันมาก แต่พอไอพอดออกมา วอล์กแมนก็ค่อยๆหายไป เรียกได้ว่าวอล์กแมนกับไอพอดมาวางตรงหน้า เชื่อได้เลยว่าร้อยทั้งร้อยก็หยิบไอพอด เพราะดีไซน์ลูกเล่นที่ทันสมัย บีเฟอร์หรือเพจเจอร์ เนื่องจากยุคเป็นยุคของสมาร์ทโฟนกันแล้ว หากใครยังใช้เพจเจอร์อยู่ ก็เหมือนกับพวกชนเผ่าล้าหลังเลย ม้วนวิดีโอเทป VCR ปัจจุบันได้เปลี่ยนไปใช้ VCD และ DVD กันหมด เพราะข้อเสียของม้วนวิดีโอเทปมี เช่น ใช้พื้นที่ในการเก็บเยอะ ต้องเก็บไว้ในพื้นที่ทึบแสง ห้ามโดนแดด อุณหภูมิห้องพอเหมาะ เป็นต้น ซึ่งตรงกันข้ามกับแผ่น VCD DVD ในปัจจุบันทุกอย่าง ตราบใดที่การพัฒนาเทคโนโลยีไม่มีที่สิ้นสุด ก็จะทำให้เทคโนโลยีใหม่ๆมีมากขึ้น ส่วนเทคโนโลยีที่ล้าสมัยก็จะค่อยๆหายไป และไม่มีผู้ใช้กลายเป็นตำนานในที่สุด
My bed sheets feel empty when you're not home.